นักวิชาการทุกท่านครับ ก่อนที่ผมจะพูดนะครับขออนุญาตใช้สไลด์อาจารย์สมปองเบอร์แปดดูหน่อย เบอร์แปดแล้วก็ต้องตั้งคำถาม เอ่อวันนี้เราพูดถึงเรื่องว่าสมรรถนะ กำลังคนเนี่ยด้านวิจัยและนวัตกรรมโดยเฉพาะยิ่งอุตสาหกรรมเป้าหมายนะ นอกอุตสาหกรรมหมายบอกโดยภาพรวมของอุตสาหกรรมเนี่ย คุณเกรียงไกรประเมินว่าเรามีสมรรถนะ ดีสักแค่ไหน เอาสไลด์อาจารย์สมปองสไลด์ชุดที่สองนี้นะฮะเบอร์แปด คำถามก่อนนะว่าเพราะเราพูดถึงว่าสมรรถนะเนี่ยดีแค่ไหน
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่า กำลังดีขึ้นแต่ว่า คงต้องใช้เวลาในการทำงานร่วมกัน แล้วก็ ในการที่จะเรียนนะครับว่า ภาคเอกชนอย่างที่บอกครับ กับภาครัฐเราต้องทำงานร่วมกันแล้วก็จูนกันให้ติดนะครับเพื่อจะได้สามารถที่จะสื่อสารกันได้เพราะว่าความต้องการของภาคเอกชนต้องเรียนครับว่าเราทราบว่าการสร้างคนเนี่ยมันต้องใช้เวลา แต่ว่าความที่จะมุ่งเป้าเพื่อตอบโจทย์เนี่ยทางภาคเอกชนเราจะต้อง ให้โจทย์ที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานร่วมกันเนี่ยที่ผ่านมา มีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่ว่า
ตอบแบบเลี่ยงๆต้องถามว่า พอใจแค่ไหนอะพอใจแค่ไหน เอออย่างยกตัวอย่างเนี่ยดูรูปเลย ถ้าถามว่าคนในแวดวงที่จะมีโอกาสทำวิจัยได้แล้วอย่างในเวลาในอุดมศึกษานะ เรามีคนอยู่ เจ็ดหมื่น คน สองหมื่นเจ็ดพัน คนทำวิจัย ประมาณหนึ่งในสาม สถาบันวิจัยนะดีหน่อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนนะ สองพัน คนหนึ่งแปด งั้นผมก็ต้องบอกว่าคุณเกรียงไกรก็ค่อนข้างเอาใจแต่ถามจริงๆก็คือสงสัยยังยังไม่พอใจทำไม
คือคือยังยังมีงานต้องทำอีกเยอะ
โอเคอ่า
นะครับเพราะว่าต้องเรียนนะครับว่าสัดส่วนอย่างที่ตัวเลขโชว์ชัดเจน
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องปรับแนวทางแล้วก็ ผมคิดว่าต้องต้องใช้นโยบายเชิงรุกนะครับ
เพราะเราทำงานคือเริ่มมีเป้าหมาย พอเราทำงานมีเป้าหมายปุ๊บอะไรเป็นตัวชี้วัดหรือประเมินเป้าหมายเรานั่นคือคำว่าดัชนี อาจารย์สมปองดูสกสวเป็นรุ่นที่สอง จริงๆกสวเนี่ยรับปากต้องบอกกสวรับปากกับประเทศเมื่อตอนเป็นรูปวิจัยบอกว่าเราจะเงินทั้งหลายไหลมารวมกัน แล้วจะทำงานแบบเอกภาพให้สภานโยบายเป็นตัวกำหนดทุกอย่างหมดเลย อันดับแรกด้านอุดมศึกษาบอกว่า อันนี้เงินไม่ได้อยู่ในในกสวนะแต่บอกว่ากกอที่รับผิดชอบ จะต้องผลิตกำลังคนให้ตรงกับความต้องการของประเทศในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ใช่ปล่อยให้มหาลัยต่างคนต่างผลิตไปตามเรียกว่าตามศักยภาพของตน ซึ่งเราพบว่ามีคนในสาขาบางสาขาเยอะมาก ช่วงรุ่นนั้นเรียนเอกที่บอกว่าพี่ต้องฟันธง พี่ต้องฟันธงว่านักวิทยาศาสตร์เราน้อย ทำยังไงให้ได้ว่ามีคนเรียนวิทยาศาสตร์มากขึ้น ผ่านไปหกปีนะครับ จำนวนคนเรียนสังคมศาสตร์ก็ยังสัดส่วนเดิมอยู่นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหา พอมาด้านด้านวิจัยนะครับ ผมก็บอกรับปากว่าอันที่หนึ่ง ผมพยายามเพิ่มงบประมาณเพื่อการวิจัย เราก็เพิ่มในระดับหนึ่งหากลยุทธ์ทุกวิถีทาง อันที่สองเราบอกว่าเราจะต้องเพิ่มคนที่ทำงานวิจัยให้เพิ่มมา หนึ่งในสามต้องบอกว่า เท่าเดิมครับ เพราะแต่เดิมที่ผ่านมาตอนที่เราทำดัชนีเราบอกว่าอาจารย์ครึ่งหนึ่งต้องทำวิจัย แต่พอในช่วงที่เรียกว่า explosion ของ higher education คนเรียนอุดมศึกษาเยอะขึ้นอาจารย์วิจัยน้อยลงเราบอกว่าเมื่อนักเรียนน้อยลงอาจารย์วิจัยต้องมากขึ้นจริงต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นในแง่ผมบอกว่าท่าทาง ผมก็ตอบเองว่าท่าทางจะยังไม่ใช่ยันเป็นสไลด์ผมนะครับ เพราะฉะนั้นเรามองว่าเราจะมองสถานภาพของคนวิจัยเนี่ยครับ เอ่อถ้าจำได้นักเรียนเอกชอบใช้คำว่า brain power กับ กับ man power จริงๆผมบอกว่าแยกไม่ได้หรอกจริงๆควรจะเป็น man power with อาร์ ไอ เอ่อ with อาร์ ไอ potential นะครับ ยัดตอบเลยครับว่าเราบอกเป็นปัจจัยชี้วัดนะต่อเลยฮะ ถามว่าใครรับผิดชอบผมแบ่งสองส่วนนะ ส่วนหนึ่ง ฝ่ายอุดมศึกษาคือการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรระดับปริญญาโทเอกอีกฝั่งหนึ่งคือการพัฒนานักวิจัย นักพัฒนานวัตกรรมนักบริหารจัดการงานทุกอย่างหมด คำถามคือว่าสิ่งที่ต้องทำคือในนี้ในโจทย์เขียนว่าสมรรถนะนะ ภาษาไทยจริงแล้วราชวิทยาศาสตร์บอกว่าสมรรถนะใช้กับเครื่องยนต์คน competency เราใช้คำว่าสามัติยะแต่ซึ่งคำนี้ก็ไม่ค่อยใครใช้ ความสามารถของบัณฑิตที่จะเป็นศึกษาเนี่ยพร้อมทำงานทันที รู้จักคุ้นเคยกระบวนการผลิตไม่ต้องไปสอนงานใหม่นะรวมทั้งตรงกับความต้องการผู้ใช้และ ถ้าต้องการคือมากกว่าความคาดหวังของอุตสาหกรรมนี่คือสิ่งที่ตั้งโจทย์ไว้ ส่วนการพัฒนานักวิจัย ผมบอกว่าเราต้องพัฒนานักวิจัยทุกระดับ รุ่นใหม่รุ่นกลางรุ่นอาวุโส ซึ่งพูดง่ายว่าช่วงที่ผมอยู่ในแวดวงเนี่ยเราก็พัฒนามาตลอด แต่ตอนนี้จริงเราต้องการพัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่มากขึ้นเพราะอาจารย์หลายคนเยี่ยนะ อีก ห้าพัน คนไม่ทำวิจัย นั่นก็คืออาจารย์นักวิจัยรุ่นใหม่นะอาวุโสอายุเท่าไหร่ก็ตามต้องถือเป็นนักวิจัยรุ่นใหม่ มีคนอยู่ เจ็ดพัน คนใช้งาน สองพันเจ็ดร้อย ยังไงก็ทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันต่อมาคือทุกหน่วยงาน สมัยก่อนเงินทุนวิจัยนะครับเราให้แต่อาจารย์ในมหาวิทยาลัย นะครับ เราบอกต้องให้ทุกหน่วยงาน ในเช่นในหน่วยวิจัย ใน องค์กรทั้งหลายที่เกี่ยวข้องยกตัวอย่างที่สำคัญเช่นกระทรวงเกษตรต้องให้พัฒนาค่อยได้ อันสุดท้ายครับผมพูดสี่ปีนะ คือการพัฒนาวิจัยในภาคอุตสาหกรรม เอกชนมารับทุนได้ นะครับที่ผ่านมานะครับมีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสิ่งที่ต้องฝากคุณเกรียงไกรว่าถ้าต้องการ นักวิจัยในภาคอุตสาหกรรมถ้าพึ่งพาอาจารย์มหาลัยไม่ได้ก็ต้องพึ่งพาตัวเองและรัฐพร้อมสนับสนุน อันที่อาจารย์สมปองพูดถึงความ ความด้อยของเราคือการทำงานร่วมกันนั้นต้องพัฒนาเป็นกลุ่มวิจัย พัฒนาเป็นศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางคือถ้าสนถ้าเรื่องอะไรนี้มาถามตรงนี้เขาจะบอกได้หมดไม่ใช่ไปคอยถามแต่ละคนหรือแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับและอันสุดท้ายคือการพัฒนาระบบบริหารจัดการผมก็อยากต่อไปเร็วๆครับ นะครับมา แล้วเราสำเร็จแค่ไหน ผมให้ท่านประเมินตามที่ผมถามว่า ความสามารถที่พร้อมทำงานทันทีจริงแล้วเนี่ย ถ้าท่านถามคนใช้งานเนี่ยนะครับ คุณเกรียงไกรถ้าตอบตรงไปตรงมากับผมถามว่าพร้อมใช้งานทันทีเท่าไหร่ บอกว่าน้อยกว่าครึ่งนึง เพราะสิ่งที่เราสอนไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องทำงาน นะครับนี่คือหน้าที่ที่ต้องปรับเปลี่ยนแต่ใครว่าถามว่าใครคุณเกรียงไกรบอกว่าต้องภาคเอกชนมาชี้ เราเองในกสวนะครับดีไซน์ไว้เลยครับว่าในกสวต้องมีตัวแทนของภาคเอกชน นะครับซึ่งเรามีแล้ว คำถามคือในอุดมศึกษากกอมีตัวแทนภาคเอกชนหรือไม่ คำตอบคือไม่มีอันนี้คือถึงปัญหาเราจะไปชี้บอกได้ไงว่าต้องการเป็นไงนะครับคุณอิสระว่องกุศลกิจเคยเข้าไปเป็นกกอแล้วบอกว่าช่วยทำหมายว่า competency ของวิศวะด้านหนึ่งนะ พอส่งไปที่มหาลัย ผ่านมาสามปีนะมหาลัยไม่เคยมีไหนไหนเอาเอาเอา competency ของที่ทำขึ้นมานะเอาไปใช้เลยเพราะเขาบอกว่าติดที่ไหน ติดที่สภาวิชาชีพไม่เห็นว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องคือนอกจากมหาลัยแล้วกกแล้วกมอและสภาวิชาชีพต้องเห็นภาพแบบนั้นว่าคุณต้องเปลี่ยนน่ะ คุณบังคับว่าต้องเรียนวิชานั้นวิชานี้แต่มันใช้ไม่ได้แล้วในปัจจุบันเขาบอกไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสอบไปประกอบวิชาชีพไม่ได้ก็เป็นปัญหานะครับ มากกว่าความคาดหวังอุตสาหกรรมนี่คือสิ่งที่เราต้องสอนนักเรียนคือให้มีเรื่องของที่คุณเกรียงไกรพูดคือ creative thinking นะต้องมีเรื่องของวิเคราะห์ analytic thinking ได้ และต้องบอกว่าต้องพร้อมที่จะกล้าทำอะไรที่เรียนรู้มากกว่าที่อาจารย์สอนนี่คือสิ่งที่มอง ปริญญาตรีจึงกลายเป็นเรื่องที่อาจจะไม่มีความหมายเพราะฉะนั้น non degree ก็ต้องเพิ่มมากขึ้น เร็วๆนี้บอกว่าผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากก็คือหวังนะ นะ เรียน เอ็ม ไอ ที ไม่จบนะครับแต่ตอนนี้มูลค่าเอ่อมูลค่าบริษัทเขานะครับแสนล้านนะครับ นี่คือสิ่งที่มองว่าว่ามันเป็นเรื่องของไม่จำเป็นต้องเป็นดีกรีก็ได้ให้เขามีความรู้ กลับมาใหม่ครับว่าแล้วประเมินความสำเร็จในการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร ด้านปริญญาโทเอกนอกระบบ เป็นยังไงบ้าง นะครับก็ต้องเรียนนะว่าเราเองเห็นภาพนี้สิบปีมา ถ้าปริญญาโทเอกจะทำงานเพื่ออุตสาหกรรม นะครับแล้วเขาไม่ใช่โจทย์อุตสาหกรรม มันก็ยากงั้นเราก็มีทุนพวอซึ่งเริ่มต้นใหม่ๆให้สกวดูตอนหลังวชก็มารับดูนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นภาพว่าเราอยากให้โจทย์ป้อนโจทย์มา แล้วก็เราจะใช้เป็นโจทย์ แต่แจ้งคุณเรียงไกลเช่นเดียวครับเอกชนคุณเห็นภาพคือหนึ่งไม่รู้ว่าตกลงจะตั้งโจทย์อะไรที่ท่านปลัดสุขใจพูดนะสองคือรู้เหมือนกันแต่ไม่อยากบอกเพราะกลัวเดี๋ยว เรียกว่าคู่แข่งรู้ด้วย มันเป็นปัญหาครับเพราะฉะนั้นคือบอกแล้วว่าเราบอกเลยว่า ยินดีที่ไปช่วยเอกชน ขอมาเป็นกลุ่มนะ ใช่ไหมแล้วบอกเราว่าต้องการโจทย์อะไรไม่เคยมีกระโจทย์แต่พอเราจะไปทำกับเอกชนกลุ่มหนึ่งที่เขาบอกโจทย์มา เอ๊ะ มี ซี วาย กันหรือเปล่ารู้จักสนิทกันเปล่าก็เป็นปัญหานะนี่สิ่งที่มองนะครับ ยันนี่คือสิ่งที่บอกว่าต้องการให้เขาเนี่ยนะครับเพิ่มเติมมากกว่านั้นคือมีจิตวิจัยนะ รู้จักวิเคราะห์สถานการณ์เห็นจุดอ่อนจุดบกพร่องของงานที่เขาทำมองเห็นจุดพัฒนาได้นะครับรวมถึงถ้าจะให้มองถึงก็คือว่าถ้าเป็นปริญญาโทเอกเนี่ยแล้วต้องการให้มีเพิ่มความสามารถของเรียกว่าบุคลากรด้านการวิจัยเนี่ยเขาต้องรู้เรื่องของการบริหารจัดการทรัพย์สินปัญญา รู้วิธีที่จะไปค้นหาความความรู้ใหม่ๆที่จะมาพัฒนางานเขาได้นะครับ และตรงกับหรือแตกต่างนะเดี๋ยวอุตสาหกรรมทีเราบอกว่าทำอุตสาหกรรมด้านนี้แต่ถึงเวลาจริงเอ๊ะคิดเฉพาะด้านนี้ไม่ได้จริงอาจจะ มองไปด้านอื่นก็ได้นะ เช่นเดียวกันครับในด้านวชเองนะครับที่รับผิดชอบการพัฒนาบุคลากรตามกฎหมาย จริงเราทำงานคนเดียวก็ไม่ได้นะวชนะต้องมีหน่วยงานในกระทรวงอวนะครับทั้งหน่วยวิจัยหน่วยงานในกระทรวงอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมสภาการค้ามหาลัยองค์กรเกี่ยวข้อง สิ่งที่ต้องทำคือบอกว่าเราจะประเมินความสามารถตรงนี้ได้ขนาดไหน บุคลากรบุคลากรด้านนวัตกรรมผมบอกขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าตัวเลขที่เเห็นนะครับ เราบอกว่าเฉพาะตัวเลขเราก็ยังล้าไปเลยนะ ถ้าถามว่าคุณภาพเป็นไงผมก็จะบอกว่าลำบากอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามสร้าง ecosystem ขนาดนี้เราพยายามสร้างไม่ว่าเราบอกว่าหนึ่ง ทุนกองทุนมนขนาดนี้ซึ่งอาจารย์สมปองรับดูแลอยู่เราให้ทุนวิจัยทั้งกับภาคเอกชนก็ได้นะ เรายินดีลงทุนเพิ่มเติมให้ สองเอาทุนวิจัยพวอนะครับเอานักศึกษานักเรียนไปใช้โดยที่เขาสามารถใช้ผลงานนั้นเนี่ยเพื่อจบได้นะ เพราะบางทีบอกว่าไอ้ปริญญาเอกมันต้องโอ้โหเป็นความรู้ใหม่ต้องตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติ ที่อังกฤษไม่เคยเป็นอย่างนั้นครับ Dow Chemical บอกผมเลยว่าแค่มีอะไรความคิดใหม่นิดเดียวแต่ตอบอุตสาหกรรมได้คุณเอาปริญญาเอกไปไม่จำเป็นต้องเป็นลงตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติสองเล่มสามเล่มไม่มีความหมาย และสุดท้ายที่ผมคิดว่าพูดตรงกันในทุกจุดคือต้องพัฒนาการทำงานโลกงานแบบบูรณาการนี่คือสิ่งที่มองนะครับผมตัวอย่างนิดหนึ่งผมได้มีโอกาสว่าเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์นะนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ได้จากอาจารย์สุขุมคือเราบอกว่าต้องการไงวิเคราะห์มาหมดนะ พอวิเคราะห์หมดแล้วว่าความสามารถเป็นไง วิเคราะห์มาแต่เรียบร้อยบอกต้องฝึกอบรมยังไง วิเคราะห์มาถามว่ามหาลัยไหนผลิตได้บ้างตอบว่าไม่มีมหาลัยในประเทศไทยมหาลัยเดียวที่จะผลิตได้เลยต้องใช้แปดไอ้ต้องใช้สี่มหาวิทยาลัย เกิดความร่วมมือระหว่างแปดมหาลัยว่านั้นสอนด้วยกันดีกว่า นี่ที่มอง พอจะสอนเสร็จปุ๊บเอกชนบอกต้องทำตรงนี้ได้เครื่องมือไม่มีเพราะว่าเครื่องมือที่มีของเราเป็นแบบ analog system ไปแล้ว อนาล็อกเลยนะ เอกชนเอาเครื่องมือมาลงทุนให้มูลค่าสามสิบกว่าล้าน ตั้งเป็นศูนย์นะเป็นศูนย์ที่ว่านักศึกษาได้ใช้นะครับในสามมหาลัยก็มีที่ลาดกระบังที่มจพแล้วก็ที่ ที่มหาลัย มหานครซึ่งเป็นเอกชนเลยนะ เข้ามาให้ใช้เลยและนักศึกษานิสิตศึกษาแปดมหาลัย ที่เรียนด้วยกันไปใช้ในสามศูนย์นี้นะนี่คือสิ่งที่เห็นภาพมานะและเขามาช่วยก็บอกเขามาช่วยสอนนะเพราะมาสอนการใช้สอนโปรแกรมทั้งหลายนะครับ ผมก็เรียนว่านี่คือสิ่งที่ต้องการว่านะครับว่าสุดท้ายครับ อุดมศึกษายังไม่ได้สอนให้บัณฑิตมีจิตวิจัย และเชื่อมั่นว่าวิจัยพัฒนาอุตสาหกรรมได้ววนปัจจุบันก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนนักวิชาการให้มุ่งมั่นเพิ่มสามารถยะหรือความสามารถในการใช้อุตสาหกรรมได้ ระบบและโครงสร้างยังฝืนต่อการทำงานแบบบูรณาการนะครับยึดความก้าวอยากให้ยึดความก้าวหน้าประเทศไทยหลักแต่ถ้าเรายังไม่ยอมแพ้ครับผมคิดว่าเราจะสำเร็จได้ครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับก็ ต้องขออภัยทางท่านวิทยากรทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ขออภัยทาง